ยืนกองแน่สองนิ้วสองนิ้ว
อ่า
สองนิ้วเนี่ยสองนิ้วสองนิ้วเออสู้ๆเนาะพ่อเฒ่าเด้อ
อ่า
เอาพุ่นนะน้องแกไม่เฒ่าบุญ
บ่แล้วหอมแก้มเจ้านี่
เออเออ วันนั้นห้องแกไม่เฒ่านะห้องแกไม่เฒ่า
<laughs> โอ้ยสุดใจ สุดใจสุดใจ
อ่ะอ่ะห้องแกไม่เฒ่าเอ้ยสื่นใจเนาะ
ใจ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะมื้อนี้อาลีสิมาเฮ็ดตามคำสัญญาคืออาลีสัญญาไว้กับแม่เฒ่าไซเนาะที่ว่าเราอยากกินปิ้งไข่กับปิ้งซี้นหมูเนาะอ่าอาลีก็สิไปเฮ็ดตามคำสัญญาเนาะคืออาลีสิไปตลาดเนาะไปลงตลาดไปซื้อซี้นหมูให้เราโลนึงเนาะแล้วก็ซื้อปิ้งไข่มามาให้เราประมาณ สี่ห้า ไม้เนาะอ่าเฮ็ดตามที่ว่าเราสมใจอยากกันเนาะซื้อไปให้เราแล้วก็ก่อนอื่นเนาะต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะคือไอ้ทองเนาะไอ้ทองน้องของไอ้โซดาเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เป็นห้าสิบเหรียญเนาะอ่าแต่ว่าอาลีก็สิแบ่งแบ่งแบ่งไปให้คนทุกข์คนยากเนาะคนอื่นนำหั้นน่ะแบ่งปันน้ำใจกันไปนำเนาะอ่าสิไปซื้อหลายๆอย่างให้ทุกคนเนาะก่อนอื่นอาลีก็ต้องไปถามเขาก่อนเนาะว่าเขาอยากหยังอยากหยังเนาะอาลีก็ซื้อมาให้เนาะส่วนหลายอาลีบ่อยากให้เป็นจำนวนเงินเนาะสมมุติว่าเราก็คันว่าสิให้เป็นเงินเนาะอ่าอีกเหตุผลหนึ่งเนาะถ้าว่าให้เป็นเป็นเงินก็ให้ได้เนาะแล้วแต่คนที่ว่าเขาฝากมาที่ว่าเอออยากให้ผู้นี้จักจักพันจักพันจักพันเนาะต้องบอกข้อมูลให้ละเอียดเนาะอันนี้ไอ้ไอ้ทองเราฝากมานี่เนาะฝากมาว่าอยากให้ผู้ใดก็ให้อ่าอยากซื้อหยังก็ซื้อแต่อันนี้ก็ต้องอยากปันให้คนอื่นนำเนาะบ่อยากให้ผู้เดียวเนาะอ่าเพราะว่ายังมีหลายๆคนที่ว่าเขายังขาดโอกาสเนาะแต่ว่าอาลีนี่มีแต่ห้าสิบเหรียญนั่นแหละ <laughs> มีแต่ห้าแสนเท่านั้นเนาะที่ว่าสิไปเฮ็ดบุญต่อๆไปเนาะแต่ก็ยังถ้าผู้ใหญ่ใจดีอีกเนาะที่ว่าจะมาสนับสนุนอีกเนาะอ่าคันว่าบ่มีอาลีก็ต้องเอาเงินของอาลีเองเนาะซอยเพราะว่าอาลีเมื่อยแหละกับการดิ้นเที่ยวกินแบบฟุ่มเฟือยอาลีบ่เซาแหละไปซอยคนทุกข์ยากดีกว่าเนาะเพื่อว่ามันจะเป็นบุญเนาะตอบสนองให้อาลีเนาะกับลูกกับเมียกับครอบครัวต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราสิไปซื้อซี้นหมูให้เขาก่อนโอเคไปไปนำกัน
สิบสองแสนสี่ Kill the day.
โอเคเท่าไหร่นี่
สี่สิบห้า
สี่ห้าเนาะโอเคไป
ใจเด้อ
ไปเด้อโน้ยจะได้เด้ออืม
โดย
จัดผักเห็ดออม
โดยลูกส่งคืนนะหาพัน
หน่อย ผักเห็ดออมนะ
ส่งคืนหาพันแล้วก็ทอนสามพันอันนี้แม่สิเอาบ่
โดย โดยเอามาเลยอันนี้อะไรเห็ดเห็ดออมเห็ดหยังไงนะ
จังไดเอาโทรให้เพิ่นเนาะ
โดยมาโอเคเท่าไหร่แม่
คือเรามันบ่สองสามสี่สี่บวกสี่อ้าวแปด
แปดพันเนาะโอเค
แม่
อ่ะ
เออออมจักหน่อยเนาะ
แถมมานี่ <laughs> โอเคโอ้แม่ค้าใจดีเนาะพี่น้องเนาะ
คือพักน้ำตูไม่เดียว
ว่าจะซื้อเอาไปบริจาคแม่เอ้ย นี่ดิเอาเอาไปบริจาคโดยอีดีนี่
อีหลีบ่
บริจาคให้คนเฒ่า
อ๋อคนสาวอยู่ไส
อยู่บันเฮ
แต่ก็ใจดีเนาะอ้าวมีค่ะก็ใจดีคือกันนะ
เลย อ่าแถมอีกแล้ว
อ้าว
<laughs> เออขอบใจได้ไหมเลยอ่าเลย
ดีนำกันเนาะ
มีค่าใจดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดิเดี๋ยวจะลืมเนาะในตลาดรักสองเด้อพี่น้องเนาะ
อ่ะใจเด้ออยู่ดีมีแฮง
เลยขอบใจได้ไหมเด้ออยู่ดีมีแห้งกันเด้อไปเด้อดำด้วยดำด้วยเด้อ
แล้วถูกด้วยคือกันเด้อ
โอเคไปให้เดินทางกันไปเลยเนาะ ปิ่งไข่แน่ไหมค่ะ <laughs> เอาเบิร์ดอันสี่ไม้ รวมราคาเนี่ยตัวไหน
โดนยังปิ้งไข่มันยังขึ้นราคาติ
ตัวไหนเนี่ย
หกพัน
เอาเบิร์ดนั่นแหละ
หกสี่เก้าสี่
เท่าสี่โอเค
ไข่แพ้
เลย
บ่มีไข่ค่ะ
โอเคเนาะทุกคนอันนี้เลยซื้อมาครบสุดเลยเนาะ มีทั้งซีนหมูแล้วก็ปิ้งไข่เนาะอ่าแล้วก็ เพิ่มเติมมาแม่น ผักเนาะบางทีแม่เฒ่าเราบ่อยาก เออเรากินปิ้งแล้วบางทีเราอยากกินออมกินหยังเด็กกินออมกินต้มกินแกงกินหยังก็ซื้อ ผักให้เราเพิ่มเนาะเบิ่งเงินนี่เหลือเท่าใดเด้ ก่อนอื่นเนาะเงินนี่มันเหลือเท่าใด ถ้ามันเหลือก็เอาให้แม่เฒ่าเลยเนาะ เบิ่งกัน อันนี้ลืมรวมราคาเนาะ อันนี้ ตก วิทยาศาสตร์เออไม่ตกอ่าคณิตศาสตร์เนาะเงินปกติยังเหลือประมาณ เท่าสามพันกีบ ยังเหลือสามพันกีบเนาะพี่น้องอืม คันโอ้ยยังยังโมเมนโมเมนต์สามเสาหาพันเสาหาพันอ่าคันว่าทุกคนบ่เชื่อเนาะนี่เนาะในกระเป๋าอันนี้ มีเท่านี้อีดีเนาะอ่าบ่ได้โกง บ่ได้โกงเนาะอ่า อันนี้ก็บินค่าค่าน้ำ <laughs> เนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิเดินเดินทางไปเนาะตอนนี้อาลีก็ยังอยู่ในเมืองอยู่แต่ว่าอาลีก็ต้องพูนไปไกลๆเนาะอยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านแฮอ่าก็บ่ก็บ่นอก ก็บ่นอกปานใดเนาะพี่น้องเนาะห่างกันประมาณ สี่ห้า กิโลนี่แหละอ่าเดี๋ยวอาลีสิเดินทางไปเลยเนาะเอาไปให้แม่เฒ่าแล้วกินเนาะเพราะว่าอาลีเฮ็ดตามคำสัญญาเนาะอืมบ่อยากผิดคำสัญญาย้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาคล้องอ่า บ่อยากให้คนอื่นคล้องบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ดอกย้านคนอื่นที่ว่าเราจะให้สัญญาเขาแล้วเราต้องเฮ็ดตามคำสัญญาที่ว่าเราสัญญาไว้เนาะอ่าเดี๋ยวอาลีเดินทางไปเนาะทุกคนแล้วติดตามไปนำกันเนาะ
One, two, three, let's go.
หากว่าเจ้าตามหาฮักแท้ก็อ้ายนี่แหละที่ให้เจ้าได้ทุกอย่าง ถึงแม้นหน้าตาอ้ายบ่ได้หล่ออย่างหวัง แต่จะฮักน้องนางจนชั่วชีวิตสีวาตัวอ้ายนี่นะมันเป็นคนจริงใจ แต่ดีเท่าใดก็บ่มีไผเอาบอกให้ฮู้ไว้ระวังไว้ผู้สาวหมู่อ้ายมันเว้าสิตัวเจ้าระวังให้ดี โอ้ก็มีแต่อ้าย นี่ล่ะที่ดีที่สุดกว่าหมู่ บ่เจ้าชู้และฮักฟังที่อ้ายบอกเขาเข้ามาเพียงมาหลอก เจ้าจงอย่าบอกอย่าให้เขาต้องได้ใจบอกเอาไว้ อยากให้เจ้านั้นฮู้ มีกิ๊กนิสัยหมู่มีสู้ขอบอกนิสัยเสียว ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิด
โอเคหอดเฮือนแม่เฒ่าเนาะพี่น้องสบายดีแม่เฒ่าสบายดีสบายดีโอ้พ่อเฒ่าไปใส่พ่อเฒ่าครับ
พ่อเฒ่าอยู่ถึงมาท่อนพ่อเฒ่า
สบายดีพ่อเฒ่าสบายดีลงมาลงมาลงมามีของมาฝากมีของมาฝาก
ใช่
อืมอ่ะมีของมาฝากเนี่ยเลยสบายดีพ่อเฒ่า
เจ้าสบายดี
โอ้ยยังเสือตัวเก่าอยู่บ่นี่ฮะ
อืม
โอ้ยสบายดีสบายดีอืม
เอ อ สบายดีอยู่
เออขอขึ้นนั่งน้ำเด้อ
ว้าวนั่งรถ
เออ
นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
เออ
อืม
ทุกคนเลยโอ้ยกล่องกำลังต่ำๆเนาะ
อืม
โอ้ยฝนขี้ตม <laughs> ขี้ตมติดอันนี้เนาะทุกคนอืมอ่ะอันนี้อันนี้ก็อะไรมาฮอดมาถึงไงเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็อะไรซื้ออันนั้นห้อยไม่เท่าคืออยู่ไหนแท้เบิ้งนะให้
เออ
อ่ะให้ไม่เท่าอันนี้เนี่ย
เท่า
อ่ะยับดีไม่เท่าเนี่ย
เน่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 
ยับมายับมา
เออเออมาเพ่เออได้ไม่
เออ
เออ
เท่ายับไปอีก
มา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 เออ
เออ
อันนี้ลูกนี่ซื้ออันนี้มาให้นี่
โอ
มีซีนหมูนี่
้ เจ้าเจ้าเจ้า
โดยไม่เท่าไม่เท่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินซีนหมูมันบอกตะนา
อ่า
เอออยากเอาเพิ่นอยากกินซีนหมูมื้อน่ะหาพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะหาก็ก็เลยว่าเฮ็ดตามคันยาอันนี้ก็เลยว่าเอาซีนหมูมาให้แล้วก็ปิ้งไข่นี่
โอ้
ปิ้งไข่ปิ้งไข่เอามาให้นี่ของโปรดแม่เฒ่าเป็นบ่ปิ้งไข่นี่
อ่า
เออแล้วก็มีผักน้ำบัดนี้เพื่อว่าซีนหมูนี่บางทีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยากกินออมมีหยังดิ
โอ
ออ้มออมซีนหมูหยังก็ดิเออเอาเลยผู้เฒ่าแม่เฒ่าเด้อครับเอาเลยเด้อน้ำลูกเด้ออ่าแล้วก็มี
แม่นแล้ว ออมออม ครับครับ โอ้ขอบใจ
นี้
ขอบใจแล้ว
เงินมันเหลือที่ว่าลูกลูกไปซื้อมาให้นี่
เจ้า
บัดนี้บัดนี้เงินมันเหลือลูกก็เลยว่าเอาให้เลยซะบ่อยากเก็บไว้คันเก็บไว้มันสิอันนี้
อืม
มันเป็นของเฮาอะนะของคนอื่นเขาฝากมาให้ว่าอยาก
โอ้ก็เจ้าช่วย
โดยฝากฝากมาอยากซื้ออันนี้ได้ให้กินอ้ยากซื้ออันนี้ให้กินอะนะ
โอ อ่า
อ่าบัดนี้มันมันเหลือดูก็ได้ละเอาให้ให้ผู้เฒ่าก็ไม่เฒ่าไว้เนาะอันนี้สามพันเด้อเด้อมันเหลือนี่ตัวนี้นี่อ่าเอาไว้เด้อไม่เฒ่าเด้ออืมนี่ เฮ็ดตามคำสัญญาเลยได้นี่
ครับ
ขอบใจขอบใ
อ๋อ
<laughs> เลย
จ
ขอบขอบใจอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อไอ้ทองเพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ โอ้
อ่าเพิ่นเพิ่นโอนเงินมาให้ว่า
อ่า
อ่าอยากซอยไผก็ซอยหั่นน่ะเออแต่ก็ซื้ออันนั้นให้แม่เฒ่านั้นกินแหน่
อ๋อ อ๋อ
โดยซื้อซื้อที่ว่าของเราอยากกินก็เลยลูกก็เลยซื้อให้หั่นน่ะ
อ่า
อันนี้ยังก็บ่เฒ่ายังบ่เฒ่าบุญมาอันบ่
ผู้สาวบุญมา
เออบ่เฒ่าบุญมาแม่เฒ่าใสเนาะเออโดย
ไม่ เข้าใจ
ก็เวียนไผล่ะ
เด้อเฮ็ดเฮ็ดตามบอกเด้อเฮ็ดตามที่ว่าแม่แม่เฒ่าอยากอิหยังอะน่ะ
อ่า
มื้อนั้นมาบ่เห็นเจ้ามื้อน่ะ
บ่
เจ้าไปหาหน่อไม้แม่นบ่
ไปหาหน่อไม้
ได้หลายบ่
กับหลาน ได้หน่อไม้ หลายเติบมาต้ม
บ่เออ บัดน้ำกินน้ำหยังนั่นยังอยู่ติ
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เออซั่นเอาเงินนี่ไปซื้อเด้อบ่เฒ่าเด้อ
แม่นละ
ลูกลูกถือเงินมาที่โทนี้เด้อก็น่ามีลูกลูกก็สิให้เติมอยู่ <laughs> เบิดเด้อเฮ้ยเบิดกระเป๋าแหละ
เออบ่ยาก
<laughs> เลยเลยที่ว่าเงินยังเหลือหั่นลูกหั่นสิไปซอยคนอื่นอีก เราบอกว่าเอออยากอยากซอยไผก็ซอยหั่นน่ะลูกลูกก็อยากแบ่งปันน้ำใจให้อีกครอบครัวหนึงหั่นน่ะแบบว่าอยาก
โอ้ อ่า อ๋อ
อยากอยากให้อยากให้หลายๆคนเพราะว่า
อ่า
คนคนทุกข์ยากมันก็มีหลายครอบครัวอยู่แล้วพ่อเฒ่าเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
เลย เฮาเฮาก็อยากซอย อันนี้นี่ลูกสิมาเรื่อยๆดอกนี่
แม่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิซื้อมาให้ ซื้อมาให้อีก เนาะ คือแบบ เนาะสปอนเซอร์เขาอันนี้เนาะที่ว่าคนที่ว่าเขาสนับสนุนเนาะก็บ่ได้
อืม
มีแต่คนหนึ่งสองคนเท่านั้น
อืม เออ
อ่ามีแต่น้อยเดียวถ้าว่าถ้าว่ามีหลายคนลูกก็สิให้หลายกว่านี้
อืม
บัดนี้เงินเงินมันเท่านั้นอะนะลูกก็อยาก ซอยซอยหลายครอบครัวอยู่หั่นน่ะเนาะพ่อเฒ่าเนาะอืมแต่ว่าลูก ลูกบ่ได้มาเทื่อเดียวเลยแล้วเลยแหละลูกมาทุกเดือน
บ่
โดยลูกสิมาซื้อมาฝากให้ทุกเดือนเด้อพ่อเฒ่าเด้ออ่า
เอาเจ้าขอบใจขอบใจ
โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะเขาเขากา เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าอันนี้บอกคำใดคำนั้นเนาะทุกคนอ่าเพื่อบ่อยากให้ทุกคนของคาใจนะว่า
อืม
เออเป็นหยังเฮ็ดคลิปออกไปแล้วปล่อยลงไปแล้ว สองสาม มื้อแล้วคือบ่ไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแน่ อ่าอันนี้ก็ค่าเนาะเพราะว่าอันนี้ไปหลายครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจกันแนวนี้เนาะให้เข้าใจตรงกันแนวนี้เนาะอ่าคือแบบไปหาคนพิการติดเตียงเนี่ยก็มี ดูไปหาหั่น ต้องเฮ็ดตามเขาสัญญาคือแบบ อยากอยากให้เขากินนั่นกินนี่นะส่วนหลายลูกบ่อยากให้บ่อยากให้เงินสดอยากให้เป็นแบบ
อาหารกัน
อาหารอาหารการกินเอามันจังมันจังได้อยู่ล้นแต่ว่าให้ให้เป็นเงินเป็นคำจังได๋ว่าเออบางที่ทุกอย่างหลายแบบว่าบ่อนซื้ออิหยังมันมันไกลหั้นน่ะมันไกลแล้วไปไปบ่ได้บ่จักสิใช้เงินจั่งใด ลูกก็เลยว่าอยากซื้อของกินนี่มาให้เอา
อืม
ซื้อของกินของใช้ บักพริกแป้งนัวยังมีแล้วบ่หรือยัง
ยังอยู่แป้งนัวยัง
ย่างบ่อ่าแล้วแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อลูกสิซื้อมาให้เด้อพ่อเฒ่าเด้ออ่าลูกสิซื้อลูกสิซื้ออิหยังมาให้ครบชุดทั้งผงชูรสอิหยังลูกสิซื้อมาให้
อืม
เนาะพ่อเฒ่าเนาะอ่าจะอยากให้ทุกคนเขาเข้าใจแนวแนวนี้เด้อทุกคนเด้ออ่าคันคันให้เป็นเงินนี่ให้ให้ให้ได้ แต่ว่าสปอนเซอร์เขาบอกหันว่าให้ซื้อให้กินเอา
อืม อืมสิ่งสิ่งของ
ถ้าว่า โดยถ้าว่าผู้ใดอยากอยากให้เงินก็บอกก็บอกข้อมูลโดยตรงเลยว่าเอออยากให้แม่เฒ่าเท่านั้นตัวนี้เท่านี้บอกบอกมาเป็นเป็นตัวเลขเพื่อว่าอันนี้จังแบ่งถูกเนาะอันนี้คือคือไอ้ทองแล้วบอกว่าอันนั้นฝากเงินมาให้นี่อาลีอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดอยากซื้อหยังก็ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้กินอยากแบ่งไผก็แบ่ง
อืม อืม อืมอืม
อ่าแต่ว่าเราเราเราบ่อยากให้บ่อยากให้เป็นเงินสดแต่อยากให้ซื้อซื้อซื้อจังซี่เอาพ่อเฒ่าเอ้ยมันจังง่ายคือคือเอาพ่อเฒ่าเอาพ่อเฒ่าไปได้ซะบ่คือตลาดน่ะยากมันบ่
ยากแล้ว
ยากอ่าดูดูก็ได้ซื้อซื้อมาให้เอา
บ่มีรถมีร่างก็
เลยประประมาณสองสามมื้อเด้อพ่อเฒ่าเด้อดูลูกสิ
ไป เจ้าเจ้าเจ้า
ซื้อ น้ำปลาซีอิ๊วบักพริกแป้งนัว
อ่า
แล้วก็เกลือหยังเอามาให้ครบชุดเนาะอ่าเครื่องเครื่องใส่ซอยอิหยังหั่นเด้อพ่อเฒ่าเด้ออ่ามีก็มีแต่ว่าลูกก็สิกลับแล้วแล้วพ่อเฒ่าเอ้ยเพราะว่าเมียสิออกลูก
เอ้า
สิออกเลยเด้
อ้าวยังบ่ทันออกวะ
บ่
สิออกแล้วแม่เฒ่าเอ้ยลูกหั่นเลยเมีย
เอ้า
เอาไปเอาไปโรงหมอบางบางเช้านี่ก็เลยว่าเจ็บท้องก็เลยว่าบ่ได้อันนี้บ่ทันฮอดกำหนดกำลังได้สามสิบเจ็ดอาทิตย์ถ้าว่าฮอดสามสิบเก้าอาทิตย์แม่นได้คลอด
อ่า โอ
โดย้ เด้อลูกสิลากลับเด้อนี่เด้อเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้าเจ้า เจ้าขอบอกขอบใจหลายๆ
อืม โดยโดยขอบ
เออ
อายุมันคนยืนอยู่ดี
นะขอบ
โดย
มีแรง
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีพุ่นเด้อพ่อเฒ่าเด้อโดยโดย
ว่า
ขอบมกขอบใจนะเพิ
อืมลูกลูกเป็น่แค่
น
สะพานบุญให้
เมื่อทุกผู้ทุกคน
อ่า
โดย
คือกันคือกัน
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
โดยโดย
ผู้ใหญ่
อ่า
ขอบมกขอบใจน้ำละลายละให้อยู่ดีมีแหงเด้อมีอายุ
ใจดีเจ้ามากอะ ขอบอกขอบใจนำ
โดย
มั่นยืน
โดยขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อขอบใจหลายขอบใจหลายเอากอดนี่นะกอดนี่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 
โอ้
อ่าเลยเลย
อายุมันควรยืน
อืมโดย
อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้โชคให้ลาภให้อายุสุขาพลาเทินมันยืนมันยืน
โอ้ยสาธุอ่าขอพรนะแม่เฒ่าเนี่ย
อืม
อ่าให้อยู่ดีมีแหงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้เจ้า
เอา
ให้เจ้าหั่งเจ้ามีเด้อ
โอ้ยสาธุเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็สิกลับก่อนแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะบ่เราเนาะ <laughs> อืมคิดฮอดลูกอยู่บ่เด้อ
อ้าวคือคือฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดอยู่บ่ ห่วยคันบ่คิดฮอดลูกบ่มาเลย <laughs> บ่มาแหละ <laughs>
คิดฮอด <laughs> คงแต่เจ้าว่าโอ้ยสิมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคิดฮอดอยู่
เอ้ยมาเรื่อยๆอยู่พ่อเฒ่าเอ้ยมาหาเรื่อยๆ
บัดบัดนี้คันบ่เห็นหน้ามาก็จักสิไปหาอยู่ไสบ่ฮู้
<laughs> ลูกอยู่โพนสะอาด
โพธิ์สะอาดนี่หว่า
โดยอยู่บ้านโพนสะอาด
อืม
โดย
แต่เชียงลมบ่
อยู่แถวกันพบ้านกัน
ประวันกันโอ้
ดู โดยเสือกันไปทะลวนแต่กันนั้นนะโดยลูกลูกอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ บ่
อืม
ข้อยรู้จักกันกับถวัน
โอ
เจ้าเจียง
้ โดย
แม่วานคัด
โอ้ไม่บ้านคัดจักอยู่ไม่บ้านคัด
อืม
โดย
แม่บักคนน่ะ
โดยโดย โอ้โดยโดย
อ่า
อืม
แต่กี้เขาก็มาหลิ้นนำเรื่อยๆอยู่
โดย
เดี๋ยวนี้เขาบ่มาเขามีครอบมีครัวหลายแล้วเขากลับไปอยู่บนใหม่
โดย เออเขาบ่มาลูกนี่สิมา
อ๋อ
อื้อหือ
<laughs> อ่า
<laughs> ลูกแล้วสิมา
มาโลดมาโลด
เฮาเฮาก็สร้างครอบครัวบ่
โดย โดยฮะก็สร้างสร้างเบิ่งปีนี้นี่พ่อเฒ่าเอ้ย
บ่
โดยแม่นอืม
อ๋อ
แม่เฒ่าเคี้ยวหมากอยู่บ่แม่เฒ่า
เที่ยว
เคี่ยวอยู่หั่นหว่าเคี่ยวมาก
บ่ <laughs>
เคี้ยวเคี้ยวอยู่บ่ยังมีอยู่บ่เครื่องเคี้ยวหมากเนี่ย
บ่มีดอก
ยัง
โอ้ย
ยังบ่ทันมีบ่
สูบ สูบยาเดี๋ยวนี้
สูบยา
มันยากกันไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้
เจ็บเจ็บแข้วเจ็บแข้วย่ำบ่ได้
อืม
โอ้ยังบ่ได้ล่ะ
แล้วสูบยา
ตะกี้หันเคี่ยวหั่นแหล้วแต่
อืม โอ้โดย
ปะบ่ได้
อืม
เจ็บแข้วแข้วร้อน
อ้าวพ่อเฒ่าอยากหยัง
ฮะ
อยากหยังบัดนี้แม่เฒ่านี่อันนี้เขาแม่เฒ่าแล้วบ่แม่นของพ่อเฒ่า
โอ้ บ่ก็คือกันนำกัน
ของแม่เฒ่าเลยนี่ บ่นะพ่อเฒ่าอยากหยังลูกสิซื้อมาให้อยากกินหยัง
<laughs> ข้อยอยากลาบไก่นั่นแหละ
ฮะ ลาบไก่เนาะ
เออ
ลาบไก่บ่พ่อเฒ่า
เออ
เอ้ยเดี๋ยวจัดให้อีกพ่อเฒ่าอันนี้เนี่ยของแม่เฒ่าแล้วอย่ายุ่งของเราเลย
บ่ บ่
เออ
อ่าของแม่เฒ่านี่ของแม่เฒ่าบ่ได้นี่พ่อเฒ่าเอ้ย
<laughs> เออ เออเออ
อ่าอย่ายุ่งของเราเลยนี่
เออเรา
เออ
<laughs>
บ่ยุ่งหรอก
อ่าของแม่เฒ่าเลยแม่เฒ่าแล้วขอนี่พ่อเฒ่านี่ไก่แล้วบัดนี้ดูซื้อมาให้เลย
อืม เออ
ลาบไก่เนาะ
อยากลาบไก่
อันแม่เฮ็ดลาบไก่เป็นบ่
เป็น
เป็นบ่
เออ
เออเป็นแล้วได้ซื้อเอ่อได้ลูกสิซื้อไก่มาให้เอาเด้อไก่เป็นโตเด้อไก่ปอกไก่เขาอันนี้ดอกคนหยังแล้วเนาะ
เออ เออ แม่ แม่น
อ่ามันจะสบายเนาะ
อ่า
อ่าคันว่าลูกลูกสิไปซื้อซื้อเขาแบบเออโดยตรงเลยอยากให้บ่แซ่บเฮ็ดกินเองเนาะ
อืมอืมอืม
เออเฮ็ดกินเองนี่
อ่าเฮ็ดกินเองจักแซ่บเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เฮ็ดกินเองนี่แซ่บ
อ่า บัดนี้ลูกซื้อมาอย่าวนของพ่อเฒ่าเด้บัดนี้
เออ
<laughs>
<laughs>
อ่า
โอ้ยพ่อเฒ่าแล้วแฮงจัดการเอง
เนาะเออ <laughs> โอ้พ่อเฒ่าก็เฮ็ดกินแซ่บ
อืม
โอ้เราเฮ็ดเป็นเบิด
บ่
อืมเฮ็ด
มาเพียมาหยังแล้วก็เฮ็ดเป็น
อืม บ่ อืม
เครื่องกินเฮ็ดเป็นอยู่
เออ โอ้เป็นเวิร์ดเนาะพ่อเฒ่าเนาะดีใจบ่ลูกลูกซื้อมาให้ดีใจบ่
อืมดีใจ
ดีใจบ่พ่อเฒ่าดีใจบ่โอ้ยหอมแก้มให้เบิ่งแหน่หอมแก้มให้เบิ่งแหน่นะนะมาบ่นะหอมแก้มไม่เฒ่าพุ่นนะหอมแก้มไม่เฒ่าพุ่น
ดีใจดีใจ นะ บ่แล้วหอมแก้มเจ้านี่
เออเออ บ่นะหอมแก้มไม่เฒ่านะหอมแก้มไม่เฒ่า
<laughs> โอ้ยสุดใจ สุดใจสุดใจ
อ่ะอ่ะหอมแก้มเฒ่าเอ้ยชื่นใจเนาะเออ
<laughs> สุดใจ ข้อยกับแม่เฒ่านับแต่มื้อเอากันบ่เคยผิดกันจักเทื่อ
บ่เคยผิดกันจักเทื่อ
บ่เมาเหล้าเมายาก็บ่บ่เคยผิด
อืม โดย เออโอ้ยคือลูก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 คือกันแหละตอนนั้นฮะ
บ่เคยฮ้าย
ลูกหันเอาเมียมาหันบ่เคยบอกมึงบอกกู
เออ
บอกแต่พระเจ้าค่ะ
บ่ <laughs> โอ้เจ้าค่ะ
ข้าหน่อย
<laughs> แนวนั้นข้อยคือกันกับแม่เฒ่า
เลย
บ่
บ่เคยผิดกันกันเนาะ
เมาเมาเหล้าแรงๆนี่ต้มน้ำให้กินแหน่
อืมโดย
เออ ต้ม
อืม
ความฮักความแพง
โอ้ยคือ
ของเอ่อ
โอ้แตกต่างกันกับลูกเด้อเมียใส่นี่ลูกรถถีบเลย
อืม
ถีบถีบถีบรถถีบไปซื้อของกินให้นะ
โอ้ <laughs> ห่วยคัก
บ่ได้ถีบเมียเลยถีบรถถีบซื้อไปซื้อให้เมียเลย
คัก เออ ยัง ไป
โน่นนี่
จังว่าเฒ่าแก่นำกันโอ้ยแพงหลาย
เลย
เออบ่บ่แม่นฮักแพง
เลยหักหลายเนาะ
อา
หักหลายเออขอให้ขอให้ขอให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเอาอายุมั่นขวัญยืนเด้ออ่าอยู่นำกันไปจนตราบทุเรดินพุ่นจน
จ้าจ้า จ้า
สาธุสาธุ
ชั่วดินฟ้าสลายพุ่นแหละ เด้ออายุมั่นขวัญยืนแม่เด้อแม่เฒ่าเด้อ
อันนี้
เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
สมพรปาก
ก็
เด้อ
สุขภาพก็แข็งแรงจิตใจก็แข็งแรงอยู่
โดย
อืมอายุแปดแปดเลย
แปดสิบแปดปีแหละ
เออ
โอ้ย
อา
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่เนาะพ่อเฒ่าเนาะยังไปหาหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไป
อ่าอันเด้อพ่อเฒ่าเด้อลูกสิกลับเด้อแม่เด้อเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ จ้าจ้า
เด้ออ่าจังหน่อยสิมีสำนูครัวเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เด้อ
เข้าใจ
อ่าโอเคเดี๋ยวลูกกลับก่อนเด้อพ่อเฒ่าเด้ออ่ะยิ้มให้กล้องแน่ยิ้มให้กล้องแน่สองนิ้วสองนิ้ว
อา
สองนิ้วแน่สองนิ้วสองนิ้วเออสู้ๆเนาะพ่อเฒ่าเด้อ
อา
อ่าแล้ว
เออ
บ่ยากอ่าลูกนะครับพูดแล้วบ่ยากพ่อเฒ่าเองโอเค